ชายคนนี้ได้ 1 ล้านวิวในยุคที่ทำคลิปยากมากขึ้น 1. ชายคนนั้นคือผมเอง ผมเริ่มทำคลิปใน TikTok ตั้งแต่มันยังไม่ดังเลยนะ และพอมันเริ่มดังในช่วงโควิดเนี่ยโพสต์อะไรไปก็แสนวิวล้านวิวโคตรง่ายเลย 2. แต่ตอนนี้คุณก็น่าจะรู้สึกว่าแม่งยากจริง เพราะคนทำเยอะขึ้น คนดูมีตัวเลือกมากขึ้น ระบบก็ต้องคัดกรองคลิปเข้มขึ้น คุณจะเห็นได้เลยว่าบางคลิปในช่องของผมก็พันวิวนะ ถ้าทำไม่ดีระบบมันก็ไม่ดัน แต่ทำไมผมถึงยังทำแสนวิวล้านวิวออกมาได้เรื่อยๆ คุณลองเอาสูตรนี้ไปใช้ 3. มันคือจิตวิทยาคอนเทนต์ไวรัล คือต่อให้อะไรจะเปลี่ยนไปแค่ไหน แต่สิ่งหนึ่งที่มันไม่เคยเปลี่ยนเลยคือคนดู คนดูยังเป็นมนุษย์เหมือนเดิม ถ้าคุณทำความเข้าใจมนุษย์ คลิปคุณก็ไวรัลได้ คนดูเข้ามาในออนไลน์ เพื่อฆ่าเวลาในตอนเข้าห้องน้ำตอนเดินทาง หรือตอนที่เขาเบื่อ ดังนั้นมันต้องดูเพลินแล้วสนุก ลองพิสูจน์กัน แทนที่จะมาสอนภาษาอังกฤษแบบตรงๆ ลองเปลี่ยนมาเป็นถ้ากล้าเข้าไปคุยกับฝรั่งเดี๋ยวให้เงิน 1,000 แล้วคุณก็ค่อยสอดแทรกความรู้เข้าไปตอนที่เข้าไปคุย เปลี่ยนแค่นี้เลย คุณอยากดูอันไหนมากกว่ากัน นั่นแหละคำตอบ